A มันคือหนึ่ง
สมมติหนูไปเจอ
หนึ่งตลอด A มันคือหนึ่งตลอด
ไซน์8พายส่วน6หนูตอบอะไร
มันคือหนึ่งตลอด
เอาหาค่าเร็ว ใครหาได้หาใครหาไม่ได้นั่งรอเดี๋ยวครูสอนให้คนหาได้หาก่อน
มึงจะดึง n ออกมาได้ไง n คือไง
ยังไง ไซน์8พายส่วน6 ยังไง
จุดๆเลย
นะ
ดึง n ออกมา
ได้อะไร
จบแล้ว จบแล้ว แล้วบางที
ไหนบอกหาได้เงียบเลยนะ -1 ส่วน 2ได้ยังนะคิดอยู่ ได้แล้วเหรอ
สี่พายสี่พายสาม
อะไรทำอะไรกันอยู่
ลบหนึ่งส่วนลบหนึ่งส่วนสอง
เฮ้ยมาตอบ
ลบหนึ่งส่วนสอง
-1 ส่วน 2มีคนได้คำตอบอื่นไหม คนได้ -1 ส่วน 2คิดไง
เออเป็นไซน์ของพายบวกพายส่วนสาม
โอ้ ขอโทษด้วยนะครูไม่เคยคิดแบบนั้นครูก็เลยไม่เข้าใจว่าคุณพูดอะไรกับครูอยู่ เอาไม่เป็นไรแต่เข้าใจได้ลบได้นะ
ครับ
-1 ส่วน 2เอาคราวนี้มาดูวิธีคิดของครู ถ้ามันไม่เหมือนชาวบ้านก็ขอโทษด้วยนะแต่มันน่าจะถูกอ่ะ
อี
อันดับแรกสิ่งที่พวกเราต้องดูก็คือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ยังตัดก่อน
ต้องรูทสามส่วนสอง
เข้าใจนะ ตัดก่อน เงียบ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 ตัดก่อนสรุปได้อะไรคะ4พายส่วน3คราวนี้ก็ค่อยมาคิดตระกูลพายส่วน3พายแม่งคือ180เว้ยส่วน3คือ60ก็หักนิ้วไซน์60ได้อะไร
รูทสามส่วนสอง
ไซน์60ได้อะไร
รูทสามส่วนสอง
รูท 3ส่วน2เอาไม่ตรงนะ1ส่วน 2ไม่ตรงนะ
ไม่
ต้องมีคนหนึ่งผิดอ่ะครูว่าครูป่ะวะ งงวะ งงวะ ได้รูท3ส่วน 2วะ
ครับ
เสร็จแล้วไอ้4เนี่ยมาตอนไหน มาตอน พายส่วน3มันคือกี่องศานะ
60 60
60 60 ป่ะ60แล้วคูณไป4เท่าของ60อ่ะได้อะไร
220
240ตกตรงไหน
quadrant ที่สาม
3 ไหมเป็นลบทั้งคู่เนาะทั้งไซน์ทั้งคอสเนาะ ก็เติมลบเข้าไปก็ตอบแค่นี้เสร็จแล้ว
ไอพี
ขออีกทีนึง เอาลองคิดด้วยวิธีนั้นให้ถูกวิธี
ไอ้นั่น
ถูกไหมล่ะ
ลบหนึ่งส่วนสองไหนวะ
ลองดูดิ คุณลองคิดดิ
เออแล้ว คอส2พายส่วน
ถูกไหม เออกูถูกนะเพื่อนเปิดแอปแล้วกูถูก
ครับ
แล้ววันนั้นวิธีครูชนะวิธีครูง่ายกว่าใครง่ายกว่าชนะ
กูว่าของกูง่ายกว่า อ้าวกูทำกูมีหน่วย พายมันบวกไปอีกสี่
พูดง่ายๆคือครูรู้คำตอบ ครูรู้คำตอบตั้งแต่มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ว่ามันควรจะเป็นพาย 90 หรือว่าอะไรครูแค่ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำครูตอบแล้วเพียงแต่ไอตัวขยายข้างหน้ามันจะมาบอกว่า มันอยู่ quadrant ไหนเพื่อใส่เครื่องหมายแค่นั้นเอง แค่นั้น เอาใหม่นะสมมติเราต้องการหา cos
เหมือนไอพี
อะไรดี cos เฮ้ยถ้าผิดบอกนะเพราะครูก็ไม่เคยไปนั่งรู้ว่าวิธีครูถูกหรือเปล่า แต่ครูว่าไม่ผิดไม่ถูกหรอกไม่ผิดหรอก
ไม่มีชั้นนอกประสาทหลอน
เอาอะไรดี 11พายส่วน7นี้เหรอ
เราประสาทหลอน
ไม่ได้ดิพายส่วน7ไม่มีอยู่ในตระกูลที่คุณจะรู้เลข เอา อะไร9พายส่วนอะไรเอาส่วน4สมมตินะมันตัดได้ไหม9กับ4อ่ะ ไม่ได้ก็หักนิ้วตอบเลยตระกูลพายส่วน4คือกี่องศา ฮะ ก็หัก45ได้อะไร cos 45ก็ได้รูท2ส่วน2แค่นี้ เสร็จแล้วคุณก็ไปคูณ9คูณ45ได้แหละ
เออเออเออ
คูณเลยคูณเลยเร็วๆ
คือรู้สองสองแหละ
ได้ละ405จบที่360นะ ถ้าบวกอีก90เกินไหม เกินเพราะนั่นอยู่ quadrant 1ถูกไหมก็ตอบแค่นี้เสร็จแล้วเป็นบวก เดี๋ยวอย่าผิดฟัง
เออ
ครูคิดเองเขาไม่สอนแบบนี้ ไม่แปลกหรอกเพราะครูไม่ได้ไปสอนเขา
คุณก็สอนมา
ครูคิดเอง
เอ้ย
มันไม่ใช่วิธีสอนที่เขาสอนกันทั่วไปเพราะฉะนั้นครูไม่ confirm ว่าถูก แต่ครูว่าถูกลองไปหาโจทย์ที่มันผิดดูดิถ้าเจอโจทย์ที่มันผิดเอามาสอนครูทีนะแต่ครูว่าไม่ผิด ครูว่าคิดด้วยวิธีนี้ได้ คราวนี้ แล้วถ้าแม่งเป็นตัวเลขอ่ะ แล้วถ้าแม่งเป็นตัวเลขอ่ะ สมมติคุณตันอยากหา tan
เอ้ยอย่าลืม แล้วถ้ามัน
270 องศา
เพื่อนกู
คำถามของครูก็คือฟัง
กูชอบแก
เลขที่เราจะเอามาคิดอ่ะมันมีแค่0 30 45 60 90ใช่ไหม
หรืออะไร
ในบรรดาพวกเนี้ย อะไรที่ใหญ่สุดและหาร270ลง90ก็หักนิ้วแทน 90 90คือไหนแทนคือเนี้ย
มีบิตี้อยู่ปะ มองไม่ได้
อ้าวหาค่าไม่ได้ข้อนี้ก็ตอบหาค่าไม่ได้ เข้าใจปะ เข้าใจปะเอาใหม่สมมุติ
แทนนี่แทนนี่
หาแทน180องศา เลขที่ใหญ่ที่สุดที่หาร180ลงอ่ะ90ก็หักนิ้วอ้าวก็แทน90อยู่ดีหาค่าไม่ได้อยู่ดี ทำไมเอาเป็นคอร์สแล้วกันสมมติก็หักนิ้วคอร์ส90ได้ละ ศูนย์เนอะ ข้อนี้ก็ตอบศูนย์ แต่ถ้าสมมติหาไซน์180เอาเหี้ยเขียนผิด ไซน์180ก็หักนิ้ว90และได้อะไรก็ใส่1แต่ก็มานั่งคิดว่า180มันอยู่ quadrant ไหน
สุดท้ายมันก็ต้องคิดเดียว
เดี๋ยวนี้ยังไม่เสร็จ ใส่1ก่อนเหมือนที่เราหักนิ้วตรงนี้ไง เสร็จแล้วค่อยมาคิดเครื่องหมายว่า180มันอยู่ quadrant ไหน ที่2นี้ถูกปะซึ่งไซน์คือค่า y ค่า y เป็น
ถ้ามึงไปทดสอบบัญชีแล้วใช้บัญชี
อ้าวกูคิดอะไรผิดวะ
เออ
ไซน์มันศูนย์นี่
อยู่ตรงนี้พอดีแล้วมันได้ค่า
ไซน์มันศูนย์นี่ครู
ไม่ใช่ศูนย์เหรอ
ลบหนึ่ง
ไอพีมก็ ไอพีมเราลบหนึ่งอะไรของมัน
อ๋อคุณตันพูดผิดอย่างนี้ครับเอาใหม่เรียงขนาดอย่างนี้เวลาเรียงขนาดขอโทษเรียงขนาดเรียงอย่างนี้180 90 60 45 30ไม่มีศูนย์ไม่มีศูนย์เพราะศูนย์มันไปหารชาวบ้านไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นจริงๆใหญ่สุดคือ180แต่180ให้หักนิ้วอะไร ให้หักนิ้ว ด้วยศูนย์แทนไง เข้าใจปะงงปะ งงปะ
หักนิ้วหักนิ้ว
ก็คือศูนย์น่ะมันไม่มี
อะไรอ่ะ ซ้ายเลย
สมมุติคุณไปเจอไซน์180จริงๆเมื่อกี้ครูให้หัก90ใช่ไหมไม่ใช่คุณต้องหักไซน์ศูนย์เพราะว่าตัวสูงสุดมันคือ180เพราะว่าศูนย์มันไปหารชาวบ้านไม่ลงอยู่แล้ว ศูนย์หารชาวบ้านไม่ลงคุณไม่มีสิทธิ์ตอบด้วยไซน์ศูนย์ถูกป่ะ ตัวแทนของศูนย์เนี่ยคือ180ดังนั้นทุกอันที่หาร180ลงคุณต้องหักนิ้วศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้คุณต้องหักไซน์ศูนย์
จริง
ไซน์ศูนย์ได้ไหม ได้ศูนย์ข้อนี้ต้องตอบศูนย์ครับ
ไอ้เซอร์ทีมึงต่อลบหนึ่งอ่ะกูได้ยินอยู่
เอาใหม่ไหมงงไหม เอาเรา